ครับก่อนที่จะตัดคุณลุงจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับ มีความภูมิใจอะไรบ้าง
ผมก็มีความภูมิใจที่ว่า ได้ปลูกทุเรียนออกลูกในน้ำ ออกบนที่ปลูกในน้ำ
ซึ่งรอเวลามา
รอเวลามา
กี่ปี
7 ปี
7 ปีวันนี้มีความสุขใจมากที่สุด
ครับภูมิใจมากครับ
โอเคตัดเลยครับ
ช้าๆเลยครับ
ช้าๆนะครับคุณลุง
พิธีสำคัญครับ
ช้าๆนะครับช้าๆนะครับ
ตัดได้เลยครับ
ปึ๊บ
ท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภอครับ
ขอท่านนายอำเภอนะครับ
เดี๋ยวให้คุณลุง
ขอคุณลุงมอบไปดีกว่า
ลุงมอบ
ลุงมอบ
มอบนายอำเภอครับ
มอบให้ท่านนายอำเภอครับผม
ครับ
มองกล้องหน่อยครับมองกล้อง
คุณลุงมองกล้องครับ
กล้องหน่อยครับ
ยิ้มด้วยนะเจ้าของสวนโอเคลูกแรกของประเทศไทยครับ
ลูกแรก
ทุเรียนลอยน้ำลูกแรกของประเทศไทยครับโอเค ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดครับ
ขอมองกล้องโดนหน่อยนะคะ มองขึ้นไปข้างบนได้เลยค่ะ
มองฟ้ามองฟ้า
โอเค
นะครับจับตรงนี้ก่อนครับไม่ไหว
เอาท่านกิโลนายอำเภอ
ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดมาข้างหน้าหน่อย
2 โลนิดๆนะครับ
2 โลนิดๆท่านนายอำเภอบอกครับนายอำเภอทองผาภูมิครับ
ใกล้เคียง โอเคครับมอบต่อครับท่านนายอำเภอมอบต่อครับ
เดี๋ยวมอบให้ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ เพื่อไปมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับผม